ค่ะ
ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางพี่อ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากทางด้านบล.ไทยพาณิชย์ครับสวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาแต่เสียงก่อนนะคะ
มาจากเสียงครับผม
ได้ได้ก็เดี๋ยวเราไป
แต่ก็ตอบได้แหละครับ
ได้นะ โอเค ได้ค่ะไปที่คำถามกันเลยแล้วกันนะคะพี่อ๋อง
ครับ
ดีไหมหรือว่ามุมมองตลาดสักนิดนึงไหมคะ
ครับ
สั้น
ได้เลยตลาดก็คือยังมองว่า upside ด้านบนมันก็ยังจำกัดอยู่นะ
ๆค่ะ
ที่ประมาณสัก 1,520 บาทหรือว่า ถัดไปกว่านั้นก็คือช่วงประมาณ 1535เนี่ยเต็มที่เลยนะครับเผื่อแบบ
อืม
มี big gap ขึ้นนะฮะหรือน้ำมันมันทะลุ50 52 เหรียญไปได้ถึงประมาณเกือบ60 เหรียญเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปประมาณ 1,550 จุดมองเต็มที่ซึ่งเป็นมองกรอบบน
อืม
ของเดือนนี้ด้วยนะครับ เรามองว่า2แนวคือ 1520 กับ 1550 นะครับ ก็มองแค่คือการ ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย 1,500 มันก็เป็นเพียงระยะสั้นนะครับ คือยังยืนก็ไปต่อไม่ได้
ค่ะ
คือเหมือนกับภาพในเดือนที่ผ่านมาก็คือแกว่ง sideway มากกว่านะครับ
อืม
โอเคเนี่ย 1,500 เริ่ม upside จำกัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่อนตัวลงหลุด 1,500 ลงมา แต่ว่าลงก็ลงไม่เยอะ ลงไปประมาณสัก 1460 1470 ประมาณนี้ก็เล่นไปตามกรอบ sideway เหมือนเดิมครับ อันนี้คือภาพตลาด
อืม
ตอนนี้อาจจะดูที่ประมาณ
ค่ะ
1,500 กับ 1490 นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำลงมาก็ภาพจะกลับมาเป็นลบครับ
ค่ะ แล้วมีหุ้นมาฝากพี่ๆไหมคะ
หุ้นเหรอหุ้นมีหุ้นวันนี้เราเป็นหุ้นแต่มันเป็นหุ้นแนะนำประจำเดือนของเรา
อ๋อ ประจำเดือนค่ะ
นะครับ แต่ที่ตัวแบบเด่นๆเลยเนี่ย
อืม
<coughs> ตัวเด่นๆเลยจะมี2ตัวมีตัว STPI
STPI ค่ะ
STPI ที่แนะนำเข้ามาในเดือนธันวาคม เพราะว่ามองว่า
อืม
อาจจะมี ตัว Catalyst เข้ามาในเดือนนี้นะครับ จากความคืบหน้าตัวงานขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งถ้ามันมีความคืบหน้าหรือรับงานเข้ามาเนี่ยนะครับซึ่งงานถึงประมาณ
ค่ะ
10,000 กว่า
อืม
ล้านบาทนะครับจะทำให้ตลาดตีความว่าผลการดำเนินงาน
ค่ะ
ในส่วนของปีหน้าเนี่ยน่าจะฟื้นโดดเด่นละนะครับเพราะหลัก
อืม ค่ะ
ตัวหุ้นมันก็รอประเด็นนี้อยู่แหละนะครับ ถ้าเข้ามาก็จะขึ้นได้ดีเลยนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมพลังงานมองน่าจะมีการลงทุนเข้ามาละนะครับ
อืม
จากน้ำมันดิบที่ทำ
ค่ะ
bottom out ไปแล้วนะครับซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับ
อืม
SCPI นะครับ มูลค่าทางพื้นฐานน่าสนใจนะครับสถานการณ์เงินแข็งแกร่งก็เป็นหุ้นแนะนำประจำเดือนนี้นะครับ รับสักประมาณ 10 บาทต้นๆนี่แหละครับ รับได้นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
ภาพมันจะดีขึ้นก็คือผ่าน 11 บาทขึ้นมาได้นะครับ ถัดไป
อืม
มองแนวต้านในเดือนนี้นะอยู่ที่ประมาณ 12.5 แล้วก็ 13.5 ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นโพลีน2ตัวละกันนะครับก็คือประเด็นนำหุ้น
12.5 ค่ะ ค่ะ
TPI Power เข้าตลาดในประมาณช่วงต้นปีนะครับก็
อืม
เล่นประเด็นนี้เป็นหลักนะครับในการ trading ตาม story นี้แล้วก็ผลการดำเนินงานในปีหน้าฟื้นตัวครับผมก็เป็น2ตัว
ค่ะ
นะฮะส่วน trading เดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะพอดียังไม่ได้ดูหน้าจอเลยว่ามันมีตัวนี้มันเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวรอก่อน ครับอันนี้เป็นหุ้นที่มันลี่แล้วกัน2 ตัวครับ
ค่ะ ได้ สองตัวนะคะโอเคทีนี้เราไปที่คำถามกันเลยนะคะ
ครับผม
ขอแนวโน้มซัสโกค่ะ
ครับ ทัสโก้นะฮะทัสโก้
ซัสโก ซัสโกนะคะใช่ไหม HUSCO ค่ะพี่
ทัสโก้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ 17.9 นะครับให้ย่อลงมาที่ ไม่น่าต่ำกว่าราคาประมาณสัก 17.4 อ่ะครับ
อืม
เพื่อจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะอืมอืม
ตอนนี้จะลงมาประมาณ 17.4 ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทุนที่มันจะลงมาถึงการจะขายไปก่อนก็ได้นะส่วนจะซื้อเดี๋ยวรอที่แนวรับที่บอกไว้ค่อยซื้อครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ต่อไปค่ะ
ครับ
ขอแนวโน้มเทคนิคแจ๊สครับ
แจ๊สค่ะแนวโน้มเทคนิคค่ะ
ครับจัสมินยังนิ่งๆอยู่แล้วครับก็ ดูฐานเดิมอาจจะเรียบๆเคียงบริเวณนี้ประมาณ 7.3 7.25 ประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ
เพื่อคือจริงๆมันต้องรออาจจะไปถึงประมาณช่วงใกล้กำหนดวันที่จะขายหุ้นได้ 14 ธันวาใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วไปดูกันว่าเขาจะขาย หรือเปล่าเพราะว่าตามกฎอ่ะมันออกมาคือตามกฎตลาดนะว่าซื้อคืนก็ต้องขายใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่ขายก็เป็นลดทุนเอาก็ต้องรอถึงวันนั้นนะช่วงวันนั้นนะครับ
อืม ค่ะได้ได้
ตอนนี้ก็คือหุ้นวอลุ่มเงียบไปเลยก็คือออกด้านข้างมากกว่าครับ
ค่ะพี่อ๋องเมื่อกี้พี่อ๋องดูตัวทัสโก้หรือซัสโก้นะคะ มีคำถามซัส
ทัสโก้เอาถามทัสโก้เหรอ
ใช่ซัสโก้
โอเค ทัสโก้นะทัสโก้
ค่ะ
มันต้องผ่านกรอบบนก่อนนะคือถ้าซื้อตามคืออย่าลืมนะว่า SET เนี่ยถ้ามันไม่ผ่าน1520แล้วมันเริ่มลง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 แล้วเนี่ยไอ้ตัวที่มันขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันแบบใกล้จุดสูงเดิมแล้วหรือว่าขึ้นมาเยอะ
อืม
เราเข้าไปเราก็จะเสียเปรียบเขาเพราะทุนเราสูงนะนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อะไรที่มันเทรดไม่คุ้มเนี่ยนะครับหรือว่า
อืม
downside มันเยอะ ขณะที่ upside มันไม่ได้เยอะเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับก็ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
3.6 อ่ะมันต้องผ่านกล่องตัวนี้ 3.54 มันก็ประมาณ10 ตังค์ด้านล่างนะครับด้านล่างมันอยู่ที่ประมาณ
อืม
3.4 อ่ะมันก็10 ตังค์เท่ากันค่าเท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ยังเฉยๆนะต้องรอเบรกกรอบบนก่อนหรือว่าโอเคถ้าจะเข้าก็คือมีประมาณ 3.38 ต่ำกว่า cut loss ครับผม
ได้ค่ะต่อไปนะคะ
แต่ถ้าผมก็จะไม่เล่นครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
TSR ครับพี่
TSR ค่ะ
นะ อ๋อ TSR ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
TSR
TSR
ยังไม่ค่อยดีเลยอ่ะยังติดเส้นค่าเฉลี่ยอยู่เลยครับ
TSR TSR
ค่ะ
เส้นสีเหลืองอ่ะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ครับ
อืม
ยังไม่ค่อยต้องผ่านก่อนเพราะว่ายังเป็น downtrend อยู่ครับอย่าเพิ่งเข้าครับ
ครับ
อย่าพึ่งนะคะ
แต่ถ้าติดสูงก็ต้องรอปิดแนวโน้มครับผม
ได้ค่ะ
หรือว่าถ้าซื้อตรงนี้ไปแล้วขาดทุนไม่มากก็ขายไปก่อนครับ
อืม ได้ได้ ต่อไปนะคะ ของแนวโน้ม BTS ค่ะ
BTS ต้องรอย่อลงมาสักหน่อยครับ
BTS รอย่อ
คือเอาง่ายๆอ่ะคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะซื้อนะซื้อตัวที่แบบ
ค่ะ
พื้นฐานหน่อยอ่ะนะครับต้องรอย่อเซ็ตลงมาต่ำกว่า
อืม
1,500 นะครับ
อืม
ใจเย็นตอนนี้ตลาดไม่ไปไหนหรอกนะครับคือโอเคมันขึ้นเหมือนเชื้อชวนจริงแต่ว่าผมว่ามันก็ upside จำกัดอ่ะคือซื้อจะคุ้มมากควรจะรอประมาณ ต่ำกว่า 1,500 อีกครั้งหนึ่งใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าผลีผลามนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วตัว BTS ตัวนี้ก็มันก็ประมาณ9บาทวันนี้ 8.65 ซื้อไปมันก็ upside ไม่ได้เยอะกลับกันอาจจะลงมาที่ประมาณ 8.3 อีกครั้งหนึ่งได้ครับผมก็ต้องรอลงมาด้านล่างค่อยซื้อครับ
ครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ทรูครับพี่
เขาบอกว่าเซ็ตขึ้นเอาขึ้นเอาแต่
ตัวไหนนะครับ
True ไม่ไปไหนเลยค่ะ แนวโน้ม True หน่อยค่ะ
True ใช่ไหม
ครับ
ครับ True ก็7
True
บาท <laughs> เหมือนเดิมเลย7 บาทนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ยอมไปไหนเลยก็ดูเป็นหุ้นยังไม่เล่นนะครับผมก็ไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันเพราะว่า คือที่มันขึ้นมามันก็แปลกไม่รู้เล่นเรื่องอะไรไงคือเพราะผลการดำเนินงานก็ไม่ดีครับ
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
trading story อะไรก็เหมือน มีเข้ามาก็จะไปซื้อ DTAC แต่ว่ามันก็คุยหรือว่าจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
มันก็ คือหุ้นขึ้นเลยไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นมันไม่ขึ้นมันก็ไม่แปลกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะครับ
<laughs>
มันก็ต้องตามดูตามแค่นั้นราคาก็หุ้นมันยังไม่เล่นมันก็ไม่ขึ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะมันไม่มีเชื้อชวนอะไรที่แบบผลการดำเนินงานก็ยังไม่ได้แบบดีทำให้แบบต้องมีคนซื้อเป็นแค่จังหวะเก็งกำไรว่าใครจุดประเด็นเข้ามา
อืมเนาะ
volume เข้าโอเคเราก็ตามน้ำไปถ้ามันยังไม่เกิดก็เฉยๆนะครับ 7 บาทตรงนี้ไม่ต่ำกว่ามีอยู่ก็ถือต่อรอเผื่อคนมาเล่นนะครับแล้วก็ด้านบน
ค่ะ
7.5 7.6 ประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีก็ผมว่าอย่าพึ่งดีกว่ารอ buy signal ชัดเจนก่อนค่อยเล่นครับ
โอเค ชัดเจนนะคะอันนี้มี
ครับ
ครับ
หุ้นหนึ่งตัวเห็นถามกันหลายท่านเลย VTE ค่ะ ใช่ไหม VTE ใช่ปะ
ใช่ครับ
VTE นะครับ VTE
VTE ใช่ใช่ VTE ค่ะ
ครับอยู่ขึ้นมากรอบบนแล้วเหมือนไม่ผ่านนะ
อืม
ครับเป็นไซด์เวย์กรอบบนประมาณ 3.5 ด้านล่าง 2.5 นะครับจุดกึ่งกลางมีประมาณสัก3 บาท
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีอยู่นะมีอยู่ก็
อืม
ดู3 บาทก่อนแล้วกันครับถ้าลงมาแล้วมันยืนได้มันจะ rebound กลับมา 3.5 อีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมแต่ถ้าทุน3 บาทไปลงมาถึงก็ขายไปก่อนครับผม
หมดแล้วมั้ง
ครับ
ได้ค่ะ
จะหมดเวลาแล้วครับพี่
จะหมดเวลาแล้ว
ครับขอตัวนี้เลยแล้วกัน
ครับ
TTA ครับพี่
ค่ะ TTA ค่ะตัวสุดท้ายค่ะ
ตัวไหน TTA ใช่ไหม
ครับ
TTA ด้านบนมี 10.3 ตอนนี้ลงย่อลงมาอีกแล้วอะครับ
อืม
ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ขาย ก็อาจจะลงมาหาประมาณ9บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับมันแกว่งอยู่อย่างเงี้ยแกว่งไซด์เวย์อ่ะครับ 9บาทด้านล่างเอาด้านบนประมาณใกล้ๆ10บาทครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ได้ได้
ครับผมแกว่งซื้อขายตามกรอบเอาละกันครับ
ค่ะมีคุณผู้ชมชมคุณอ๋องด้วยนะคะว่าวิเคราะห์ได้ดีขอชื่นชมทั้งจัสมินและก็ทรูนะคะวิเคราะห์กลางๆดี
ครับ ครับ
ครับกลางๆก็ต้องกลางเพราะว่า เราไม่รู้อยู่วงนอกไงครับเดี๋ยวจะมีคนคิดในใจทำไมไม่ฟันธงผมไม่รู้ฟันผมไม่ฟันผมฟันไม่ได้ไงเพราะว่า
ค่ะ <laughs>
story ผมไม่มีเลยผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ในเพราะว่าผลการดำเนินงานหุ้นจะขึ้นดีคือต้องมีผลการดำเนินงานดีถ้าเกิดว่า
ครับ
ค่ะ
ผลการดำเนินงานดีนะครับโอเคผมฟันธงซื้อได้อันเนี้ย
อืม อ
ครับ
ืม
นะครับผมจะวิเคราะห์อย่างมั่นใจแต่ว่าถ้าอะไรที่ผม ไม่รู้ผมก็จะผมไม่รู้ฮะ
ค่ะ
หุ้นขึ้นผมไม่รู้ขึ้นเพราะอะไรลงก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะมันเป็นการกินอะไรครับก็ต้องดูตามกราฟซึ่ง
อา
ครับ
กราฟมันก็นิ่งๆครับก็เลยวิเคราะห์ได้แค่นั้นจริงๆครับ <laughs> โอ้เคอะไรที่เรามั่นใจเราก็บอกอะไรที่เราแบบมีความเสี่ยงเราก็ต้องบอกไปครับ
ค่ะ อืมไดๆๆ ค่ะ <laughs> ค่ะพี่สุดหล่อน้ำใจงามขอให้
ครับ
ครับ
รวยๆนะคะคุณผู้ชมฝากมา
ครับ
อืม
โอเคครับ
ครับเช่นเดียวกันครับผมครับ
ได้ค่ะพี่อ๋องขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเข้า FM 97กับพี่ม่อนค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ก็มาเร็วเค็มเร็วเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ก็ตอบได้หลายคำถามเหมือนกันนะคะ แต่คำถามที่ไม่ได้ถามไปต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราน้อยจริงๆแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปฟัง
ครับ ครับพี่
FM 97 กับทางพี่ม่อนนะคะ พบกับพี่อ่อนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ